สำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะ เราจะอธิบายเกี่ยวกับการใช้งาน TextField นะคะ ซึ่งไม่มีอะไรยุ่งยาก ก่อนอื่นเนี่ยก็คือวางตัวของ TextField ที่เราต้องการจะใช้งานนะคะ แล้วก็ปุ่มสำหรับ Submit หรือว่ามีการส่ง Data เข้าไปในตัวแอปพลิเคชันนะคะ หรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้ใช้กด Submit มันจะดึงข้อมูลที่ผู้ใช้กรอกใน TextField เนี่ยเข้าไปประมวลผล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดการตั้งชื่อให้กับ TextField แล้วก็เวลาที่เรียกเราจะได้รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ เรียกไปข้อมูลไปใช้งานเนี่ยเราควรจะตั้งชื่อมันก่อน นั้นวิธีการตั้งชื่อทำเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่เราเคยใช้การลากก็คือกด Ctrl นะคะ แล้วก็ลากไปที่ตัวไฟล์ที่ชื่อว่า viewcontroller.swift เนื่องจาก view ใน main storyboard ตัวนี้เนี่ยมันผูกแล้วก็มันควบคุมการทำงานอยู่ที่ viewcontroller.swift คือไฟล์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาจะตั้งชื่อ object ก็ต้องตั้งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ text user นะคะ ตั้งเป็น text user วิธีการตั้งชื่อเราใช้คำสั่งที่เป็น outlet นะคะ กด connect ถัดมาเป็น password ทำเหมือนกันเลย ตั้งเป็น text password แล้วกัน ทีนี้เรามีชื่อสำหรับเรียกไอ้ text field 2 อันนี้แล้ว การทำงานจะเกิดขึ้นจากการกดปุ่ม submit อย่างที่บอกไปตอนต้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้การทำงาน อยากให้มี action ใดๆเกิดขึ้น อยากให้เมื่อผู้ใช้เกิดแล้วเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นก็ตาม ให้คุณกดเลือกที่เป็น action นะคะ บอกว่าเป็น submit action แล้วกัน ในส่วนของ submit action เนี่ย มันจะได้ method ออกมา 1 อันนะคะ method ตัวนี้คุณอยากจะเกิดขึ้นเมื่อผู้ใช้กด จะถูกเรียกเมื่อผู้ใช้กด คุณอยากทำอะไรล่ะกำหนดตัวแปรเล่นๆมาสักอันหนึ่งว่า admin data แล้วกันตั้งว่า admin นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น pass data ตั้งไว้เป็น 1 2 3 4 แบบนี้ ก็คือถ้าอันนี้เป็นแอปพลิเคชันแบบง่ายๆเลยนะ คือถ้าผู้ใช้กรอกข้อมูลตามที่เราระบุไว้ หรือตามที่ตัวแอปพลิเคชันระบุ ก็ให้ขึ้นว่า success เป็น alert ขึ้นมาแล้วกัน ถ้า text user dot text นั้นถ้าเกิดเราอยากจะทำอะไรก็ตาม อยากดึงเกี่ยวกับ text อยาก set text หรืออยากทำอะไรที่เกี่ยวกับข้อความเนี่ย นึกถึง text ไว้ก่อน เท่ากับ admin data และนอกจากนี้แล้ว ถ้า text password dot text เท่ากับ pass data ถ้ามันเท่ากันอย่าลืมใส่ปีกกาเปิดปีกกาปิดตาม syntax ของ if ด้วยนะคะ ถ้ามันเป็นเงื่อนไขเป็นจริงทั้งคู่ บอกว่าให้ alert let alert เอา alert ง่ายๆแล้วกัน UI alert view title เป็น success message เป็น yes delegate เป็น new โอเค อันนี้เป็นโอเค ปุ่มเป็นโอเค เสร็จแล้วอย่าลืมใส่ alert.show ด้วยเพื่อให้มันแสดงขึ้นมา ในกรณีที่ถ้าผู้ใช้ไม่ได้กรอกอะไรเลย หรือกรอกข้อมูลผิด คุณจะให้ทำอะไร ก็ใช้ alert เหมือนกันแล้วกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันของแต่ละคนนะคะว่าคุณจะกำหนดการทำงานว่าอะไร ในที่นี้กำหนดให้มันเป็น alert ว่า fail จะได้เห็นความแตกต่าง แล้วก็เป็น no นะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิม นี้เสร็จละเรียบร้อยง่ายๆ เราลองรันโปรแกรมดูถ้าเกิดผู้ใช้กรอกใดๆก็ตาม กรอกใดๆก็ตามที่แตกต่างจากที่เราระบุไว้หรือกำหนดไว้ในตัวแปรเนี่ย มันก็ขึ้น alert ว่า fail นะคะอ่ะถ้าไม่กรอกเลยก็ <coughs> ต้องขึ้นว่า fail เหมือนกัน เพราะมันนอกเหนือจากที่เรากำหนดไว้ถูกไหม admin admin ไม่กรอกเลยปุ๊บ fail 1 1 1 1 1 ไม่ใช่ก็ fail งั้น1 2 3 4 submit โอเค success ทีนี้ในส่วนของ password เนี่ย ปกติเราจะต้องตั้งเป็น secure text นั้นอย่าลืมว่าทุกครั้งที่ทำแอปพลิเคชันที่มีเกี่ยวข้องกับ password ให้คุณไปกำหนดที่ attribute ของมันกำหนดให้เป็น secure text entry ด้วยนะคะ อีกอันหนึ่งถ้าทำงานเกี่ยวกับคีย์บอร์ด คือ TextField มันจะมีคีย์บอร์ด pop up เด้งขึ้นมาเวลาที่เราจะพิมพ์อะไรก็ตามถูกไหมใน Simulator เนี่ยมันจะขึ้นมาแค่จังหวะแรกนะคะแล้วมันก็หายไปเพราะมันเป็นแค่ตัวจำลอง แต่ถ้าในมือถือจริงๆเนี่ยมันจะขึ้นตลอดเลยขึ้นค้างไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องซ่อนตัวคีย์บอร์ดด้วยนั้นวิธีการซ่อนเราจะใช้ method ตัวหนึ่งเรียกว่า touch began นะคะเขียนแค่คำสั่งเดียว self dot self dot view Dot end editing เป็น true แค่นี้เลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้แอปพลิเคชันง่ายๆตัวหนึ่งที่สามารถรับค่าจาก textfield แล้วก็เช็คค่าได้ แสดง alert ได้นะคะ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ในอนาคต ดูผลลัพธ์นิดหนึ่ง admin 1 2 3 4 กด submit success นั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่อธิบายเกี่ยวกับ textfield ส่วนคลิปหน้าก็จะพูดถึงในเรื่องของ tab bar เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อละกัน ก็ขอบคุณนะคะ